ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้มาอีกแล้วค่ะกับ The One นะคะ วันนี้มีมานำเสนออีก 2 คันตรงนี้เลย นะ สีเดียวกันต่างแค่ออปชั่นแล้วก็ปี วันนี้นะคะ ชอบสีไหนไม่ต้องเลือกสีแล้วนะ เดี๋ยวเปิ้ลจะมาแนะนำให้นะคะ ว่า2คันนี้ต่างกันตรงไหนบ้าง คันนี้นะคะเป็นคันขับ 2 นะเกียร์ออโต้ขับ 2 เรียกง่ายว่าตัวท็อปขับ 2 นั่นแหละ ปี 2018 นะคะคันนี้ ส่วนเจ้าคันนี้นะคะ ปี 15.16 ตัวท็อปเหมือนกันแต่ขับ 4 นะคะ 4 wheel เดี๋ยวรายละเอียดภายนอกภายในนะคะ เดี๋ยวเปิ้ลพาไปชมคร่าวๆทั้ง 2 คันนี้นะคะ อันนี้อันดับแรกเลย ที่แน่ได้กล้องมีมาให้รอบคันและ ภายในนะคะ เป็นเบาะหนัง ระบบ push start เกียร์ออโต้นะ ดูดิ อยากจะบอกว่าภายในสดมากนี่ทุกคนดูดิเบาะตึงเปี้ยเลยเนี่ย พวงมาลัยสวยกริบเลย นะวิ่ง 98,000 โลนะคันนี้ตัวขับ 2ส่วน นี่ ก็จะมี roll bar มาให้ด้านหลังนี้นะ ดูสวย กล้องหลังมีมาให้ โอ้ดูดิ รถสวยนะคะ สภาพพร้อมใช้งานเลยคันนี้ พี่ๆท่านใดหาตัวขับ 2 อยู่นะ ไม่มีผิดหวังแน่นอน คันนี้นะคะ เปิดราคาไว้อยู่ที่ 479,000 บาทค่ะมาดูคันขับ 4 กันบ้างนะคะ คันขับ 4 ปี 15.16 ได้ภายในเบาะหนังเหมือนกันนะ เบาะหนังเดิมโรงงานจากคันนี้พวงมาลัยก็สวย นี่วิ่งเพียงแค่ 71,000 โล โอ้โห ดูทุกคน ขับ 4 วิ่ง 70,000 กว่าโลนะ จอเนี่ยเจ้าของเดิมเขาเปลี่ยนเป็น Android มาแล้วนะ ใช้งานง่าย เนี่ยเกียร์ออโต้ ฟังก์ชันขับ 4 อยู่ตรงนี้นะจ๊ะพี่ๆ นี่ตรงนี้ ดูดิสภาพ เนี่ยเบาะปรับไฟฟ้าด้วยนะ ตัวนี้มีมาให้แล้ว เนี่ย ด้านหลัง เบาะสวยตึงเปี้ยเลย ทุกคนดูดิ อยากจะบอกว่ารถของเรานะคะ ค่อนข้างคัดคุณภาพ เกรด AA เลย นี่โลโก้ขับ 4 นะท็อปขับ 4 ตัว VL นะ กล้องหลังมีมาให้ ดูดิ สภาพพร้อมใช้งานอย่างนี้นะคะ ทางเราตั้งราคาไว้เพียงแค่ 449,000 บาทเท่านั้นค่ะ ตัวขับ 4 ปีนี้นะ ปี 15.16 ท่านใดหาอยู่เนี่ยไม่มีผิดหวังแน่นอน เพราะว่าเราเนี่ยค่อนข้างคัดรถมาให้แล้ว สภาพสวยพร้อมใช้งานแล้วถ้าเกิดว่าพี่ๆอยากจัดไฟแนนซ์นะคะ เครดิตดีจะได้เต็มฟรีดาวน์ด้วย แล้วก็ซื้อสดไม่มีเก็บแวตนะคะ ในราคาที่เราตั้งไว้เนี่ยรวมค่าดำเนินการโอนให้แล้วเดี๋ยวทางเรานะคะ ทิ้งเบอร์ทิ้งรายละเอียดไว้ให้ทางด้านล่างนะจ๊ะ